สวัสดีค่ะ อี พี สาม อี พี สุดท้ายของทริปเชียงรายแล้วนะคะ เช้านี้เราทานอาหารเช้าตรงหอนาฬิกาเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้ร้านอยู่ตรงหัวมุม จำชื่อร้านไม่ได้นะคะ แต่ร้านอาหารจะตกแต่งสไตล์วินเทจ มีทั้งอาหารหลากหลายทั้งไข่กระทะและก็โจ๊กโบราณให้บริการค่ะ เช้านี้นะคะ เมื่อทานอาหารเรียบร้อยแล้ว เรามุ่งหน้าไปต่อเลยค่ะที่ดอยตุงสวนแม่ฟ้าหลวง หรือสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงนั่นเองค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ ค่าตั๋วเข้าชมอยู่ที่ราคา เก้าสิบ บาทค่ะ เมื่อก่อนนะคะ บริเวณนี้เป็นป่าเสื่อมโทรมค่ะ จากการทำไร่เลื่อนลอยแล้วก็ปลูกฝิ่น แต่เมื่อสมเด็จย่าของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จมาเยือน ก็ทรงมีพระประสงค์ฟื้นฟูค่ะ ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และที่นี่นะคะ จะรวบรวมพันไม้บนดอยช้างมูบและเทือกดอยตุง เป็นการอนุรักษ์พันไม้เอาไว้จนกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก travel to dot net ด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบต้นไม้ พันไม้ ดอกไม้ แนะนำว่ามาเชียงรายต้องมาที่นี่ค่ะ สดชื่นมากเลยนะคะ ต่อมาเราแวะพระธาตุดอยตุงค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเชียงราย ที่เราต้องมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนจะเดินทางไปผาฮี้ค่ะ พระธาตุดอยตุงเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีกุลนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ดอยผาฮี้กันค่ะ หมู่บ้านอาขาตั้งอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมา ดอยผาฮี้นะคะ เป็นแหล่งปลูกกาแฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเลยนะคะ มีการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในหมู่บ้านค่ะ ที่พักของเราวันนี้อยู่ด้านล่างนะคะ ต้องเดินลงไป ถึงแล้วค่ะ คืนนี้เราพักที่นี่ ผาฮี้วัลเล่ ที่พักวิวสวย มีบริการอาหาร เครื่องดื่ม ราคาไม่แพง และที่สำคัญอร่อยมากค่ะ ผาฮี้วันเล่เป็นที่พักที่นิยมมากและจองยากมากๆค่ะ ด้วยวิวของที่พักนะคะ ที่เหมือนยื่นออกไปให้เราชมภูเขาที่ตั้งอยู่ตรงหน้าแบบเต็มตาค่ะ เรามาวันธรรมดานะคะ ราคาต่อคนตอนนี้อยู่ที่ แปดร้อย กว่าบาท ราคานี้รวมอาหารเช้าเย็นค่ะ ห้องนี้เป็นห้องใหม่นะคะ แบบตึก น่าจะนอนได้ประมาณ สี่ คนเลยนะคะ สวยเช่นเดียวกันค่ะ และห้องนี้เป็นห้องของเราเองค่ะ นอนสองคนเช่นเดียวกัน เป็นห้องเล็กๆ อบอุ่นมาก มองเห็นวิวภูเขาเช่นเดียวกันนะคะ เราจองแบบสองห้องนะคะ แล้วก็บ้านหนึ่งหลัง เดี๋ยวไปดูแบบบ้านกันค่ะ มีสองชั้น นอนได้หกคนเลย เครื่องทำน้ำอุ่นที่นี่เป็นแบบแก๊สนะคะ นี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่เราจอง เป็นบ้านทรงจั่วสามเหลี่ยม ข้างล่างนอนได้สองคน ข้างบนนอนได้สี่คนค่ะ อ๋อ สำหรับตึกนะคะที่เราจองไว้จะมีแอร์นะคะ แต่ถ้าเป็นบ้านแบบนี้จะไม่มีแอร์ค่ะ มีแต่พัดลม ขึ้นมาชมวิวบนนี้สวยมากค่ะ เราดื่มด่ำบรรยากาศที่นี่ไม่เบื่อเลย ด้วยอากาศที่เย็นและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ใครมาก็ต้องมาตกหลุมรักที่นี่ค่ะ มาถึงที่ผาฮี้วันเล่ อย่าลืมสั่งพิซซ่านะคะ เป็นพิซซ่าโฮมเมด อร่อยมากเลยค่ะ บ้านผาฮี้มีโฮมสเตย์ไว้บริการนักท่องเที่ยวหลายที่นะคะ ราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่ วิวก็สวยไม่แตกต่างกันค่ะ วันที่เรามาอากาศแค่ สิบ องศา หนาวหัวเลยทีเดียวค่ะ แต่เสียดายจังไม่มีหมอก เย็นแล้วค่ะ มาทานอาหารกันได้แล้วนะคะ ที่นี่มีบริการอาหารเย็นให้เราด้วยค่ะ บอกเลยว่าอิ่มมากๆเลยค่ะ พอทานอาหารอิ่มนะคะ เราก็มานั่งชมดาวชมพระจันทร์ค่ะ ที่นี่ดาวเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ เราคนกรุงเทพตื่นเต้นมากเลย เช้าแล้วค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เราตั้งใจตื่นแต่เช้าเพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า สรุปแล้วน้องภูเขาบังค่ะ จะเห็นอีกทีก็คือน้องพ้นภูเขามาแล้วนั่นเองค่ะ ขึ้นมาบนดอยอากาศหนาวๆ มาลองดริปกาแฟกันดูนะคะ กาแฟที่นี่อร่อย บวกกับบรรยากาศดีๆ ดีไปทุกอย่างเลยค่ะ อาหารเช้าของที่นี่ก็ไม่น้อยนะคะ มีข้าวต้ม มีไก่ทอด จุกๆเลยค่ะ ตอนเช็คเอาท์นะคะ ก็จะมีไม้ไผ่นี่แหละค่ะ มาให้เขียนบรรยายความรู้สึก ใครรู้สึกอะไรอยากได้อะไรก็เขียนไว้ที่นี่แหละค่ะ การมาพักผ่อนนะคะ คือการทิ้งเรื่องที่ไม่ดีไว้ข้างหลังค่ะ และเก็บภาพความประทับใจที่อยู่ตรงหน้าไว้ สำหรับการเดินทางของเรานะคะ เราว่ามันคือการฮีลใจดีๆอย่างหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเหนื่อยจากการทำงานแล้วได้ชาร์จแบต เจอบรรยากาศดีๆแบบนี้ มันคือการชาร์จแบตที่เต็มเปี่ยมมากเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่มีทุกข์นะคะ การมาพักมันคือกำลังใจดีๆอย่างหนึ่งสำหรับเราค่ะ พักเพื่อให้เราได้คิด พักเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ และเมื่อเราพักเต็มที่แล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะเผชิญกับมันทุกอย่างเลยค่ะ ทริปเชียงรายของเราวันนี้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการกดถูกใจนะคะ ทริปหน้าจะไปไหน อย่าลืมติดตามกันนะ